TAR Sport ภูมิใจนำเสนอสปอยด่วนวันพันแมนหมัดที่ สองร้อยเก้าไซตามะคุณแข็งแกร่งเกินไป แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรเนี่ย ในเนื้อหาส่วนนี้เป็นเนื้อหาที่อาจารย์วาดใหม่แล้วนะครับ และหลังจากนี้จะเป็นเนื้อหาที่วาดใหม่ทั้งหมดตามต้นฉบับ ก่อนหน้านี้ตอนที่ สองร้อยสี่ จนถึงตอนที่ สองร้อยแปด นั้น เป็นตอนที่อาจารย์วาดเอาไว้แล้วนะครับ แต่เป็นการลงใหม่เพื่อให้เรียงตอนและไทม์ไลน์ให้ถูกต้องตามต้นฉบับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถูกต้องชัดเจนแล้ว และเนื้อหาใหม่กำลังจะมา ในภาคศึกนีโอฮีโร่แบบเต็มตัว และเนื้อหาในส่วนของหน้ากากหวาน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเราไปเริ่มพูดคุยกันเลยครับ ตอนนี้ตื่นเต้นเหลือเกินเพื่อนๆไปเลย หน้าปกจะเป็นรูปของพี่ไซตามะที่กำลังยืดแขนออกกำลังกายแบบกายภาพ และอัดเจ้าสัตว์ประหลาด หน้าตาเหมือนกับหอยทากแต่ไม่บอกภัยพิบัติ แต่ถ้าหากเป็นพี่ไซตามะจัดการเองแล้ว ออกแรงยืดแขนแบบเบาๆเบาๆขนาดนี้ คงเดาภัยพิบัติไม่ผิดแน่ นั่นคือภัยพิบัติระดับมังกรอย่างแน่นอน <laughs> พระเอกของเราเนี่ยหาปีศาจนี่ก็คงเละตุ้มเป๊ะนะครับ แต่นี่เนี่ยยังไม่เละนี่น่าจะเป็นระดับมังกรเลย พวกเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าพี่ไซตามะยืดแขนเบาๆภัยพิบัติระดับมังกรก็ตุยได้แล้วครับวันพันแมนหมัดที่ สองร้อยเก้า เนื้อเรื่องโดยอาจารย์วัน วาดโดยอาจารย์มุระตะ วันซื้อของลดราคา หลังจากที่ไซตามะเหน็ดเหนื่อยจากการเออเหน็ดเหนื่อยหรือเปล่าไม่มั่นใจแต่ว่าหลังจากที่จัดการกับเหล่าสัตว์ประหลาดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกินเลนภัยพิบัติระดับมังกรบวกแบบเบาๆเบาๆสัตว์ประหลาดหอยทากแบบเบาๆเบาๆหลังจากทำภารกิจการเป็นฮีโร่เหล่านั้นแล้วไซตามะก็ใช้เวลาว่างที่เหลือในการไปซื้อของลดราคาไปช้อปปิ้งแบบชิลๆไซตามะดูเหมือนจะจริงจังครับกับการซื้อของลดราคาในครั้งนี้อืม มันลดราคาได้ครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ยจัดไป เมื่อไซตามะซื้อของลดราคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวของไซตามะเองก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านที่อยู่ในสมาคมฮีโร่ครับ เป็นบ้านหลังใหม่ของพี่ไซตามะ ในระหว่างทางนั้นก็เจอเจนอสที่กำลังถือถุงของลดราคาเช่นเดียวกัน ไม่รู้ว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเดียวกันหรือไม่ ตัวของไซตามะเองก็เลยพูดทักทายเจนอสอ่ะเจนอสนายเองก็ไม่พลาดช่วงลดกระหน่ำ summer sale การลดราคาของร้านนี้เหมือนกันเหรอเนี่ย ส่วนทางด้านเจนอสเมื่อได้ยินเสียงของอาจารย์ไซตามะก็พูดกลับคืนไปอาจารย์ไซตามะ ในระหว่างที่พูดคุยกันเนี่ยร่างกายของเจนอสที่ไซตามะสังเกตเห็นนั่นก็คือแขนหลุดไปเลย แล้วก็สภาพที่ดูสะบักสะบอมครับไซตามะก็เลยถามเจนอสไปว่า นี่นายโดนไอ้พวกสัตว์ประหลาดนั้นเล่นงานอีกแล้วเหรอ ส่วนทางด้านเจนอสก็ตอบกลับอาจารย์อ๋อครับเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นเป็นภัยพิบัติระดับปีศาจที่ทรงพลังและแข็งแกร่งเอามากๆ แต่ผมน่ะก็เอาชนะมันได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามตัวของผมเองก็ได้รับบาดเจ็บโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เพราะความแข็งแกร่งของมัน และหลังจากที่ทั้งสองคนได้ทักทายกันก็เดินกลับบ้านพร้อมกันนะครับ ตรงนี้ต้องขออธิบายก่อนว่าตัวของเจนอสกับไซตามะตอนนี้มีบ้านที่อยู่ข้างกัน ไซตามะเนี่ยไปอยู่ก่อนในฐานะฮีโร่คลาส A ครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นอพาร์ตเมนต์ของเหล่าฮีโร่คลาส A แต่เจนอสเนี่ยอยากอยู่ใกล้อาจารย์ไซตามะก็เลยไล่ฮีโร่คลาส A ที่เป็นเพื่อนบ้านของไซตามะนั้นออก แล้วก็เข้าไปอยู่แทนนั่นเองครับที่จริงเขาไม่ให้ฮีโร่คลาส S อยู่นะมันก็เลยกลายเป็นว่าไซตามะกับเจนอสครับกำลังจะเดินทางกลับบ้านพร้อมกัน ในระหว่างที่เดินทางนั้นตัวของเจนอสเองก็มีการพูดคุยเพื่อจะรบกวนอาจารย์ไซตามะเจนอสพูดออกมาว่าคือพอพูดถึงเรื่องการฝึกแล้ว ผมอยากจะรบกวนอาจารย์ มาฝึกซ้อมกับผมอีกสักครั้งในเร็วๆนี้ ไม่รู้ว่าจะรบกวนเวลาของอาจารย์หรือเปล่า ถ้าหากอาจารย์ว่างนะครับและอีกเรื่องหนึ่งดรคุเซโนะสนใจในความสามารถทางกายภาพของอาจารย์ไซตามะดรก็เลยอยากจะวิเคราะห์ข้อมูลร่างกายของอาจารย์นะครับว่ามันเป็นอย่างไร ส่วนทางด้านไซตามะก็ตอบกลับคืนไปอ๋อด็อกเตอร์ที่คอยซ่อมร่างกายของนายเวลาพังอ่ะนะอืมได้เลยเมื่อถึงเวลานั้นก็ไปกันขอบคุณอาจารย์มากจริงๆเลยครับขอบคงขอบคุณอะไรกันอืมแต่ว่านายไปซื้ออะไรมาบ้างเหรอเนี่ยอ๋อผมไปซื้ออ่าหอมมาครับจะทำสุกี้แล้วก็มีซาชิมินะครับที่ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมซื้อกล้วยมาด้วยใหญ่ยาว แล้วก็ของถูกๆอื่นๆครับเยี่ยมไปเลยแสดงว่านายเนี่ยเข้าใจในเรื่องของการช้อปปิ้งอย่างแท้จริงแล้วในช่วงเวลานี้ดูเหมือนว่าเจนนอสจะยิ้มอยู่ในใจเหมือนกันนะที่อาจารย์ไซตามะนั้นชมและเจนนอสก็ยังได้พูดต่อไปอีกในการซื้อของลดราคาของเขานอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมยังไปซื้อถ่าน ดับเบิล เอ มามันเป็นช่วงลดราคาครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ <laughs> จริงดิดูเหมือนว่าฉันจะพลาดของลดราคาอันนั้นไปอะนะในระหว่างที่ลูกศิษย์และอาจารย์กำลังเดินทางกลับบ้านและพูดคุยกันอยู่นั้นก็มีใครบางคนยืนอยู่ต่อหน้าพวกเขาและพูดขึ้นมาว่าผมขอความช่วยเหลือจากคุณสักอย่างจะได้ไหมและคนที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าไซตามะและเจนอสนั่นก็คือฮีโร่ระดับคลาส A อันดับที่หนึ่งอย่างหน้ากากหวานเขาได้พูดต่อไปอีกว่าคุณน่ะแข็งแกร่งเกินไป หากว่าคุณว่างพรุ่งนี้เวลาประมาณเที่ยงผมขอเชิญคุณไปดื่มชาหรือทานอะไรสักอย่างจะได้ไหมครับผมมีเรื่องสำคัญที่จะปรึกษาคุณโดยตรงเมื่อหน้ากากหวานพูดจบตัวของเจนอสก็ก้าวออกมาด้านหน้าของอาจารย์ไซตามะหนึ่งเก้าและพูดกับหน้ากากหวานกลับคืนไป กูไม้ไป จบตอนมาที่สองร้อยเก้าแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับและในตอนนี้ก็ตัดจบไปแล้วนะครับเป็นการปูเนื้อเรื่องไปสู่เนื้อหาของหน้ากากหวานเป็นฉากและเป็นตอนที่เรียกน้ำตากับเพื่อนๆในฉบับต้นฉบับมาแล้วนะครับและในฉบับภาพสวยกำลังดำเนินเนื้อหาไปตามต้นฉบับเลยในส่วนนี้เพื่อนๆก็รอติดตามกันนะและตัวของอาจารย์มูรตะเองก็กำกับเอาไว้แล้วครับว่าตอนใหม่ที่จะเป็นเนื้อหาของหน้ากากหวานเนี่ยจะมาในวันที่ สิบหก กรกฎาคมเวลาสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยในส่วนนี้ผมเทียบเวลาให้กับเพื่อนๆแล้วครับแล้วเรามาเจอกันในวันพุธที่สิบหก กรกฎาคมผมเนี่ยจะลงในตัวของเพจก่อนแล้วก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับจะลงในวันที่สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะเพื่อนๆตื่นเช้าๆมาพูดคุยกันนะและอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆหลายๆคนคงอมยิ้มแล้วนะครับนั่นก็คือพวกเราหลุดพ้นจากการวนลูปศึกหมู่บ้านนินจาเรียบร้อยแล้วในส่วนนี้แทบจะน้ำตาไหลกันเลยนะเพราะว่าพวกเรานั้นวนลูปอยู่ในศึกหมู่บ้านนินจาแก้ไขมาแล้วครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอยากให้มีครั้งที่สามก็มีครั้งที่สามมาเพื่อนๆกลัวเหลือเกินกลัวจะมีครั้งที่สี่แต่ถึงอย่างไรก็ตามพวกเราคุยกันแล้วนะถ้าหากอาจารย์มุระตะนั้นเดินเนื้อหาเนื้อเรื่องตามต้นฉบับจะไม่มีการกลับมาแก้ไขครับเพราะว่าในส่วนของเนื้อหาที่อาจารย์วันนั้นปูเอาไว้แล้วเนี่ยมันจะไปสู่ภาคศึกนีโอฮีโร่และไปสู่การต่อสู้กับพวกหุ่นยนต์จักรกลสังหารซึ่งมันเดือดโคตรๆเดือดมากๆและถ้าหากใครที่ตามในตัวของต้นฉบับเนี่ยภาคนี้น่าจะเดือดสุดๆเลยครับไม่มีเวลาหายใจหายคอเลยเพราะว่าพวกหุ่นยนต์นั้นมาจากไหนไม่รู้จำนวนมากมายมหาศาลตัวของไซตามะบ้านของไซตามะจะรอดพ้นจากไอ้พวกหุ่นยนต์นี้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยแต่ถึงอย่างไรก็ตามบ้านของไซตามะก็ยังมีสัตว์เลี้ยงที่คอยปกป้องบ้านอยู่ <laughs> อันนั้นเนี่ยตัวภัยพิบัติที่เข้าไปใกล้บ้านของอาจารย์ไซตามะนี่ก็น่าจะต้องผวากันบ้างหรอครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรก็ไม่อยากสปอยไปมากกว่านี้เนาะต้องมารอติดตามกันนะครับว่าในฉบับภาพสวยจะเป็นอย่างไร และสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่าแรกหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนและมากๆและวันนี้สวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กันกดหัวใจให้กันด้วยนะเพื่อนๆรักจุ๊บๆครับ